สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 10 กรกฎาคม 2566 ใครอยากจะเข้ากลุ่มหมอแก้วแอดมาที่ @mk64 นะคะ มีแนวทางดีๆให้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวแนวทางหวยรัฐบาลจะลงให้พรุ่งนี้ช่วงเช้านะคะ บอกไว้ก่อนเพราะว่าเลขดีๆ เรามีให้คุณอยู่แล้วค่ะ แล้วก็วันนี้ทั้ง 7 วันให้ซื้อเลขดังต่อไปนี้นะคะ วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขการทำบุญ วันนี้การทำบุญจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวย วันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับบุพการี จะคุณพ่อก็ได้คุณแม่ก็ได้หรือผู้มีพระคุณคนไหนก็ได้ที่คุณนับถือที่สุดนะคะ วันอังคารให้ซื้อเลขเพื่อนสนิทค่ะ คุณสนิทกับใคร คุณซื้อเลขเกี่ยวกับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ วันพุธให้ซื้อเลขเบอร์มือถือของตัวเองจะ2ตัวท้าย3ตัวท้ายซื้อได้เลยค่ะ วันพฤหัสบดีนะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับ ผลรวมเบอร์มือถือของตัวคุณเองค่ะ วันศุกร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคนรักคู่ครอง วันนี้แฟนจะให้โชค คนรักจะให้โชคแต่โชคนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นสาวโสดหนุ่มโสด ไม่มีแฟนให้เอาคนที่คุณรู้สึกรักและผูกพันที่สุดค่ะ วันเสาร์ให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยปัจจุบันนะคะ โอเคค่ะ